คลิปฝรั่งแฉสาวต่างชาติถูกข่มขืนสะพัดสังคมออนไลน์กระทบนักท่องเที่ยวยุโรปล่าสุดอังกฤษยกเลิกการเดินทางมาจังหวัดกระบี่แล้ว โจรโรคจิตยกเขาบ้านนายช่างอบตอ่างทองห้าครั้งกวาดทรัพย์สินไปพร้อมกางเกงในจนไม่มีอะไรเหลือล่าสุดกลับมากวาดกางเกงในเจ้าของบ้านไปอีกเกือบห้าสิบตัว สำนักงานตำรวจแห่งชาติเลื่อนขั้นดาบสำริดตำรวจจราจรทางด่วนสามขั้นเป็นร้อยตำรวจเอกหลังถูกกระบะพุ่งชนสิ้นใจระหว่างปฏิบัติหน้าที่ เคี่ยวข่าวให้ข้น คนข่าวให้เข้ม กับ ข่าวข้นคนเนชั่น
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ข่าวข้นคนเนชั่นนะครับในวันพฤหัสบดีนะวันนี้วันที่
ครับ
แปด พฤศจิกายนนะครับ
ครับ
วันพรุ่งนี้นะครับวันที่ เก้า พฤศจิกายนนะครับท่านผู้ชมครับเป็นวันศุกร์ซึ่งเป็นวันที่มีหมายกำหนดการสำคัญนะครับซึ่งวันนี้ก็มีทางกรมประชาสัมพันธ์ได้ออกใบแถลงข่าวมาแล้วนะครับก็เป็นการเชิญชวนนะครับท่านผู้ชมนะครับร่วมรับเสด็จสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารจะเสด็จพระราชดำเนินถวายผ้าพระกฐินโดยขบวนพยุหยาตราทางชลมารคในวันพรุ่งนี้นะครับเวลา
ครับ
เวลากี่โมงนะคุณบรรจง
ตั้งแต่บ่ายสามโมงเป็นต้นไป ไปจนถึงห้าโมงเย็นนะครับ
อืม ห้าโมงเย็นเลยนะฮะ
ใช่ครับ
ซึ่งทางกรมประชาสัมพันธ์รายงานนะครับว่าพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินณวัดอรุณราชวรารามราชวรมหาวิหารซึ่งจะมีขบวนพยุหยาตราทางชลมารคเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบห้า พรรษา โดยปีนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ในวันศุกร์ที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ทางกองทัพเรือได้จัดขบวนเรือแบบโบราณราชประเพณีที่เรียกว่าขบวนพยุหยาตราทางชลมารคใหญ่
ครับ
โดยมีเรือในขบวนทั้งสิ้น ห้าสิบสอง ลำประกอบด้วยเรือพระที่นั่ง สี่ ลำเรือรูปสัตว์ แปด ลำและเรือพระราชพิธีอื่นๆอีก สี่สิบ ลำใช้กำลังพลจากกองทัพเรือทั้งหมด สอง พันสามร้อยสิบเอ็ด นาย เป็นการจัดขบวนพยุหยาตราทางชลมารคครั้งที่ สิบเจ็ด ที่จัดขึ้นในสมัยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ จึงขอเชิญชวนประชาชนร่วมรับเสด็จ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารในวันศุกร์พรุ่งนี้เก้า
ครับ
พฤศจิกายนนะครับ สิบห้านาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ
ครับ
และโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยก็จะถ่ายทอดสดด้วยเพราะว่าแน่นอนนะครับพี่น้องประชาชนตามต่างจังหวัดนั้นก็คงอาจจะไม่สะดวกมานะฮะมากมาย
ครับ
ก็จะได้ชมทางด้านของการถ่ายทอดสดนะครับ
ใช่ฮะ
ครับ
แล้วก็ยังมีสื่อของต่างประเทศนะครับเขาขอสัญญาณไปออกอากาศ
อืม
มากถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดประเทศทั่วโลกนะฮะ
โอ้โห
อืม คือตามกำหนดการเนี่ย ขบวนเรือเนี่ยเริ่มตั้งขบวนที่บริเวณเชิงสะพานพระรามแปด
อืม
แล้วก็เคลื่อนขบวนไปที่วัดอรุณราชวรารามเนี่ยไปถึงประมาณสักสี่โมงเย็นนะฮะหลังจากนั้นก็มี พิธีถวายผ้าพระกฐินนะฮะก็จะไปสิ้นสุด เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา
นี่
ใช่ฮะ
คิดดูก็แล้วกันนะฮะร้อยกว่าประเทศใช่ไหม
ครับ
ใช่ครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดประเทศนะฮะ
โอ้
ที่เขาขอภาพในครั้งนี้เนี่ยไปออกอากาศ
โอ้
โอ้โหนี่นะฮะ
นี่หาที่ไหนไม่มีนะฮะอาจจะมีขบวนเรือที่ประเทศใดประเทศหนึ่งนะครับแต่ว่า
ครับ
แบบเต็มยศชุดใหญ่
ใช่
ทั้งเครื่องแต่งกายนะครับทั้งการเห่เรือพร้อมเครื่องประโคมนะครับนี่นะฮะซึ่งก็มาจากวรรณกรรมร้อยกรองที่ไพเราะนะครับ คือกาบเห่เรือของเจ้าฟ้าธรรมาธิเบศรหรือว่าเจ้าฟ้ากุ้ง ในสมัยสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศนะครับตั้งแต่ตอนปลายสมัยกรุงศรีอยุธยาซึ่งบรรยายถึงความงดงามและลักษณะของเรือในกระบวนนะครับและบทเห่เรือนี้ก็ยังเป็นแม่แบบของกาบเห่เรือที่ใช้กันมาจนถึงปัจจุบันท่านผู้ชมครับนี่นะฮะ ในรัชกาล พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับรัชกาลปัจจุบันก็มีการสร้างเรือพระที่นั่งนะครับนารายณ์ทรงสุบรรณนะครับเนื่องในโอกาสกาญจนาภิเษกและมีเรือสำคัญสำคัญตกทอดมาจนถึงปัจจุบันก็ได้แก่เรือพระที่นั่งอนันตนาคราชสร้างขึ้นครั้งแรกในสมัยรัชกาลที่สี่นะครับเรือพระที่นั่งอเนกชาติพุทธชงสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ห้า และเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์เรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่หกนะครับนี่น้องๆจำไว้ด้วยนะฮะ
ครับ
ครับ
เรือสุพรรณหงส์ซึ่งเป็นเรือที่หนุ่มๆสาวๆคนรุ่นใหม่ยุคหลังเนี่ยได้รู้จักกันดีที่สุดนะฮะเรือสุพรรณหงส์นั้นสร้างในสมัยรัชกาลที่หกนะครับในช่วงสมัยสงครามมหาเอเชียบุรพาอู่เรือพระที่นั่งที่ปากคลองบางกอกน้อยก็ถูกลูกระเบิดถล่มจนเรือเสียหายไปหลายลำนะครับจากนั้นก็มีการซ่อมแซมเรือและโอนเรือพระราชพิธีสามสิบหกลำให้กรมศิลปากรดูแลเก็บรักษาไว้ที่อู่เรือพระราชพิธีปากคลองบางกอกน้อยนะครับ
ครับ
กระบวนพยุหยาตราที่มีในรัชกาลปัจจุบันนั้นส่วนมากจะเป็นการเสด็จไปทอดผ้าพระกฐิน ณวัดอรุณราชวรารามและพิธีสำคัญสำคัญอย่างเช่นการฉลองสิริราชสมบัติครบห้าสิบปีการชนะพิเศษและพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ นะครับ
อืม
นี่นะฮะซึ่งความจริงแล้วนะครับใน กระบวนเรือพยุหยาตราทางชลมารคในงานพระราชพิธีเสด็จพระราชดำเนินถวายผ้าพระกฐินในครั้งนี้นะครับก็เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาเจ็ดรอบเมื่อวันที่ห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่แต่ตอนนั้นไม่ได้จัดขึ้นเพราะ
ครับ
ครับ
ว่า บ้านเมืองเราน้ำท่วมซะก่อน
อ๋อฮะ
นะฮะก็เลยเลื่อนมาเป็นวันที่เก้าพฤศจิกายนคือวันพรุ่งนี้นะครับ
ครับ
ใช่ฮะ
แล้วก็ประชาชนที่ ต้องการที่จะรับชมขบวนเรือนี่นะครับเขาก็มีการจัดพื้นที่หลักๆห้าจุดสำคัญที่สามารถเข้ารับชมได้นะครับก็
ครับ
ที่จะเห็นได้ชัดก็ที่บริเวณสวนหลวงพระรามแปดบริเวณเชิงสะพานพระรามแปดเนี่ยนะครับฝั่งธนบุรีสวนสันติชัยปราการถนนพระอาทิตย์ แล้วก็ที่สถานีรถไฟธนบุรีเดิมนะครับ นะฮะแล้วก็ยังมีที่แถวแถว มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ตรงนั้นนะฮะ
อืม
ใช่ฮะนี่นะฮะแล้วก็เรือพระที่นั่งเนี่ยสี่ลำอย่างที่คุณกนกบอกไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ
ครับ
ยังมีเรือรูปสัตว์อีกทั้งหมดแปดลำ
อืม
หรือสี่คู่นะครับชื่อนั้นเพราะมากเลยนะฮะเรือครุฑเหินเห็ดเรือครุฑเตร็ดไตรจักรเรือพลาลีล้างทวีป
ครับ อืม
เรือสุครีบครองเมืองเรือกระบี่ปราบเมืองมารเรือกระบี่รามรอนราบเรืออสุระปักษาเรืออสุระวายุภักษ์นี่นะฮะ
อืม
ความยาวของริ้วขบวนเนี่ยนะฮะประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย เมตร ใช้ฝีพายแล้วก็เจ้าหน้าที่ประจำเรือทั้งหมด สองพันสามร้อยสิบเอ็ด นาย แล้วฝึกซ้อมมาเนี่ยนะฮะเก้าเดือนนะฮะ
ครับ
อืม
ซ้อมคือพูดง่ายๆซ้อมกันเกือบปีอ่ะ
ใช่ใช่เก้าเดือนนะ
อืม
ใช่ฮะ
โอ้โห พรุ่งนี้นะครับในรายการข่าวข้นรับอรุณนะครับจะมีเด็กคนหนึ่งนะครับ เด็กอายุเก้าขวบ
ครับ
จะมาในรายการในช่วงตอนแมลงวันเด็กคนนี้เนี่ยนะฮะข่าวว่า เป็นเด็กที่สนใจเรื่องของขบวนเรือพยุหยาตราทางชลมารคอย่างยิ่งและมีความรู้ความเข้าใจเกินเด็ก
เรือเก้าขวบเองเหรอ
เก้าขวบนะรู้ประวัติเรือรู้เรื่องการแต่งกายของฝีพาย รู้หมดเลย
อืม
รู้แม้กระทั่งว่าฝีพายตอนไหนจะจิบน้ำจิบอะไรด้วยนะ
อืม เอาเหรอ
โอ้เรายังไม่รู้เลยเนี่ย
เออแล้วรู้ด้วยนะว่าจะดื่มดื่มน้ำอะไรบำรุงร่างกาย
โอ
เหรอ
้
เด็กเก้าขวบคนนี้นะฮะ
โอ้ โอ้โห
ชื่อเด็กชายสิริพลชมพูผล
อืม
พรุ่งนี้จะมาเยือนในรายการนะฮะ ก็บอกเด็กคนนี้สนใจมาก
ครับ
เก้าขวบนี่ก็ปสามปสี่อ่ะประมาณนี้เอง
อืม สนใจมากๆและรู้หมดเลยนะฮะเรื่องของขบวนเรือเนี่ยนะฮะ
อืม โอ้
เออ
นะฮะน่าสนใจพรุ่งนี้ติดตามนะฮะ
ครับ
ครับ
ข่าวข้นรับอรุณ
เอาละเดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาช่วงต่อไปครับ